สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ พวกเราพาทุกท่านนะคะมาอยู่ที่บริเวณตลาดสุขุมาลหรือว่าตลาด ในตำบลปากเพียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่องของโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนนะคะระบาดทั่วโลกทีเดียวรวมถึงประเทศไทย และโดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ จังหวัดสระบุรีของเรา ตอนนี้เกิดคลัสเตอร์ขึ้นมาใหม่ ทั้งข่าวลือเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งข้อมูลจริงเพียงน้อยนิดนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจนะคะ แล้วก็เป็นการป้องกันการแพร่กระจายโรคอีกทางหนึ่งทางท่านนายกเชนนะคะ ท่านธีรรัตน์จึงยิ่งเรืองรุ่งนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร จึงได้จัดนะคะ เจ้าหน้าที่จากสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มาทำการตรวจคัดกรองเชิงรุก ATK Antigen Test Kit นะคะเพื่อที่จะตรวจหานะคะว่ามีท่านใดที่เป็นผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมหรือไม่นะคะพี่น้องประชาชนนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองมีความเสี่ยงมีอาการนะคะหรือว่าสัมผัสผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้มา สามารถนำบัตรประชาชนมาตรวจตามจุดที่ทางเทศบาลเมืองสระบุรีจัดเตรียมไว้ให้ในอนาคตต่อไปได้นะคะ ส่วนบรรยากาศของการตรวจคัดกรองวันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือบรรยากาศนะคะของการตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยวิธี Antigen Test Kit หรือว่า ATK แบบที่เราเรียกติดปากกันโดยท่านนายกเชนนะคะท่านธีรรัตน์จึงยิ่งเรืองรุ่งนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีนะคะซึ่งเพื่อความสบายใจนะคะของพี่น้องประชาชนที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเจ็บคอไม่สบายนะคะฉันเป็นโควิดหรือเปล่านะคะก็ลงมาตรวจ ATK ให้ทุกท่านตอนนี้นะคะเพื่อที่จะได้ทราบผลกันในวันรุ่งขึ้นนะคะสำหรับการแจ้งผลนะคะพี่น้องที่มาตรวจ ATK ตามจุดต่างๆโดยเทศบาลเมืองสระบุรีหากมีโทรศัพท์กิ้งก้างโทรหาในวันรุ่งขึ้นนั่นแปลว่าท่านมีเชื้อโควิด -19 แต่ถ้าไม่มีโทรศัพท์โทรหานะคะนั่นแปลว่าท่านปลอดเชื้อโควิด -19 นะคะการล้างมือบ่อยๆนะคะสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาช่วยได้จริงๆนะคะ save ตัวเรา save ครอบครัว save คนที่คุณรักเพื่อความปลอดภัยจากใจนายกเชนธีรรัตน์จึงยิ่งเรืองรุ่งสวัสดีค่ะ